ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ นี่คือประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับของบ้านกุดครองนะครับตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โดยท่านผู้นำหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่สี่หมู่เจ็ดและหมู่แปดนะครับร่วมกันจัดขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับคนไทยอีสานเราเนี่ยนะครับเป็นคนมักม่วนมักสนุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมหรือประเพณีต่างๆนะครับก็จะเห็นคนไทยอีสานเราเนี่ยม่วนกันสุดๆนะครับสนุกกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ ในสมัยก่อนนะครับที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับการปฏิบัติกิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์นะครับที่รวมตัวกันเนี่ยนะครับในช่วงเข้าพรรษานะครับในตอนกลางคืนนะครับ จะมีความลำบากมากนะครับจึงเป็นที่มาของการถวายเทียนเข้าพรรษานะครับเพื่อความสะดวกของพระภิกษุสงฆ์นั่นเองนะครับผม ทั้งนี้นะครับก่อนที่จะนำเทียนไปถวายพระนะครับ ชาวบ้านมักจะทำการหล่อเทียนนะครับแล้วจัดเป็นขบวนแห่พรรษานะครับจนเป็นที่มาของประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาในที่สุดนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการศาสนานะครับ
อิมายังภันเตวิสุงวิสุงรัตนัตถายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา